โอ้ พี่น้องเอ้ย มีแต่งามๆ ครับมัน มีแต่งามๆ อีหลีพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ใหญ่คักใหญ่แน่ครับดอกนี้ โอ้โห พี่น้อง บักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ กำลังงามเลยครับพี่น้องครับ ดอกงามขนาดนี้เนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ เห็นนำกันนะครับเนาะ มื้อนี้ทั้งโคกทั้งเขา บ่มีคนเลยพี่น้อง เห็นนำผมนะครับเนาะ นี่ครับ ค่อนข้างเงียบกริบเลยพี่น้องมื้อนี้ แต่ผมพาพี่น้องมาเที่ยวนะครับเนาะ โชคดีมาพ้อเห็ดครับพี่น้องครับ อู้ มื้อนี้เป็นเห็ดละโงกขาวกำลังงามเลยครับพี่น้องครับ ดอกงามขนาดนะครับเนาะ นี่ดอกนึงนะพี่น้องนะ โอ้ งามคักงามแน่ครับ ปึ๊บ เห็ดละโงกขาวเนี่ยมันที่ใหญ่ครับพี่น้อง ใหญ่คักนะครับเนาะ ใหญ่บ่ใหญ่จั่งใดพี่น้องเบิ่งมือผมนะครับเด้อ โอ้ หมานอย่างคักเลยครับ หาก็ขึ้นมาเลยพี่น้อง หมานอย่างคักครับเนาะ ท่ามกลางความเงียบสงบของโคกนะครับเนาะ คนเดียวก็บ่มีมาย่างพี่น้อง มีแต่ผมนะครับเนาะ กับไข่เห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย เอาซะก่อนนะครับเนาะ โอ้ หมานครับพี่น้องครับ ถือว่าหมานเดียวนะครับเนาะ เพราะว่าบ่มีคนมาเก็บครับมื้อนี้ บ่ได้ยินเสียงคนเลยพี่น้อง มีผมผู้เดียวนะครับเนาะ ขึ้นมาทั้งโคกมื้อนี้ โอ้ นี่นะพี่น้องนะ ผมสิเอาให้เต็มถุงเลยครับมื้อนี้ เต็มบ่เต็มจั่งใดไปลุ้นซอยผมนะครับเนาะ นี่ก็ไข่เห็ดได้อพี่น้องนะ บักใหญ่เลยครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกขาวนี่ใหญ่เลยครับ ขึ้นชื่อว่าเห็ดละโงกขาวนี่ดอกใหญ่ขนาดนี้พี่น้อง บางดอกนี่เพิ่นว่าเป็นครึ่งกิโลซั่นครับพี่น้องครับ มาลุ้นเบิ่งกันว่าเฮาสิพ้อบ่นะครับเนาะ ดอกใหญ่ขนาดนั้น บางคนเพิ่นบอกว่า โอ้ ส่ำนั้นอย่าว่าใหญ่เถอะ เคยได้เป็นครึ่งกิโลพุ้นเด้อว่าซั่น มื้อนี้ต้องพาพี่น้องไปลุ้นหาเบิ่งครับเนาะ ว่าเฮาสิพ้อบ่ครับ ดอกใหญ่ขนาดนั้น ข้างซอกหินที่ใหญ่แสนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เฮาก็มาลุ้นมาลุยไปนำกันครับ บรรยากาศนี่ค่อนข้างเงียบครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องครับ เสียทีบานไปหน่อยหนึ่งครับ โอ้ ดอกนี้เลยพี่น้อง บ่น่าเลยเนาะครับเนาะ บ่น่าเลย จังใดก็ต้องเอานะครับเนาะ พ้อแล้วเราต้องเอาแล้วพี่น้องเอ้ย เสียดายอยู่ครับ ดอกนี้เลย โอ้ พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่ครับ นี่แน่ครับดอกนี้ โอ้โห พี่น้อง บักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ บักใหญ่เลยนะครับเด้อ โอ้ โถ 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 นี่ครับ นี่แน่พี่น้องเอ้ย เราต้องบรรจงนะครับเนาะ แบบนี้ต้องค่อยๆ บรรจงประณีตจักหน้อยครับพี่น้อง ดอกใหญ่ปานนี้ โอ้ เราต้องบรรจงประณีตจักหน้อยหนึ่งนะครับเนาะ โถ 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 บ่ผิดหวังครับดอกนะพี่น้องครับ สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับเนาะ ครับพี่น้องครับ ความหมานกับความสวยงามบ่ได้หยุดอยู่เท่านั้นนะครับเนาะ โธ่ พี่น้องเอ้ย มีแต่งามๆ ครับมัน มีแต่งามๆ อีหลีพี่น้อง งามบ่งามจังใด ซอยผมพิจารณาได้อพี่น้องนะ โถ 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 งามคักงามแน่พี่น้อง งาม งามคักงามแน่เนาะครับเนาะ โถ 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 หาหม่องติบ่มีเลยครับพี่น้องครับ งามเลยเนาะครับเนาะ โอ้ ครับพี่น้องครับ เหลียวพาเข้าไป เห็นเหมือนกันนะครับเนาะ โอ้ โดดเด่นปานนี้ ต้องเห็นเนาะพี่น้องครับ สวยงามอีกคือเก่าครับพี่น้องเอ้ย สวยงามคือเก่านะครับเนาะ เดี๋ยวเฮามาหาหมู่มันใส่กันพี่น้อง ผมบ่เชื่อว่าสิมีดอกเดียวอยู่หม่องแบบนี้นะครับเนาะ มันต้องมีหมู่แหละครับพี่น้องครับ ต้องมีหมู่พวกเพื่อนฝูงแหละนะครับเนาะ มันสิเป็นไปได้จั่งใดบ่มีหมู่นะครับ นี่มันแปลกแท้ หมู่พวกเพื่อนฝูงไปอยู่ไสเบิด อันนี้บ่แม่นเห็ดละโงกนะครับเนาะ เฮาบ่เอาครับ มัน เฮาสิเน้นเห็ดละโงกอย่างเดียวเลยครับพี่น้องครับ นี่ก็บ่แม่นเห็ดละโงก บ่มีหมู่เฮาก็บ่ว่าเพิ่นนะพี่น้อง เฮาต้องเห็นใจกันครับ ในเมื่ออยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย เฮาต้องเอามารวมกับหมู่นะครับเนาะ เอามาเข้าถุงกับหมู่เพิ่นก่อน สิได้มีหมู่ว่าซั่นไปพี่น้อง ม่วนๆ นะครับเนาะ ย่างต่อเถอะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ทักทายพี่น้องท่ามกลางบรรยากาศฝนตกปรอยๆ นะครับเนาะ เทิงภูเทิงเขาครับ มื้อนี้พาพี่น้องขึ้นมาเก็บเห็ดนะครับ มาคนเดียวพี่น้อง บ่มีผู้ใดเลยครับ เบิดโคกนี่มีผมคนเดียว แล้วก็ได้เห็ดมาหน่อยหนึ่งแล้วนะครับเนาะ เห็ดละโงกครับ มันหลายพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านบ่ติดเลยครับ ว่างมื้อนี้ครับ เลยพาพี่น้องขึ้นมานะครับเนาะ มาเที่ยวโคกนำกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศเทิงภูเทิงเขาครับพี่น้อง แล้วก็ฝนตกปรอยๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพักวิดีโอไปก่อน เดี๋ยวฝนหยุดแล้วสิถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งเด้อ ครับพี่น้องครับ นี่คือผลงานของผมมื้อนี้นะครับเนาะ ที่บุกขึ้นไปเทิงภูเทิงเขาคนเดียวครับพี่น้อง บ่แม่นธรรมดานะครับเด้อ หนีฝนครับ หนีฝน ถ้าบ่หนีฝนมานี่ ผมว่าเต็มถุงป้อล้อครับพี่น้องครับ โอ้ มันก็สวยงามเป็นตาสะออนนี่ดีเด้อนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมสิต้มยำสู่พี่น้องกินครับมื้อนี้ครับ พอดีได้กุ้งมานะครับเนาะ มากินต้มยำเห็ดระโงก ใส่พริกเผาจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ แซ่บบ่แซ่บจั่งใด มากินนำกันนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ